จังหวัดอ่างทอง จัดพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ เมื่อวันอังคารที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ในพระบรมราชวงศ์จักรีวงศ์ แต่ละพระองค์ล้วนทรงพระปรีชาพิเศษสามารถในพระราชกรณียกิจเหมาะแก่กาลสมัย จำเดิมตั้งแต่พระปฐมกษัตริย์ได้ทรงปลูกฝังความมั่นคงให้แก่ราชอาณาจักรไทยแล้ว รัชกาลต่อมาก็ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองด้วยการสร้างสรรค์วัฒนธรรมทุกสาขา ทรงเชิดชูพระบวรพุทธศาสนา และสั่งสมความมั่นคงสมบูรณ์แก่ประเทศสืบช่วงกันโดยลำดับ ครั้นถึงสมัยที่ไทยต้องติดต่อกับโลกภายนอก ก็ทรงดำเนินรัชถาภิบาลและนโยบายสุขุมคัมภีรภาพ รักษาเอกราชของชาติมาได้โดยตลอด พร้อมกับทรงเร่งรัดสร้างความเจริญ เช่น อารยชาติ เป็นรากฐานของการพัฒนาประเทศในปัจจุบัน ในส่วนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจักรีบรมนาถ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนั้น พระองค์ได้ทรงเป็นเอกอัครอัจฉริยบุรุษโดยแท้ และนอกจากทรงสถาปนาความมั่นคงให้แก่ชาติไทยแล้ว ยังได้ทรงสร้างกรุงเทพมหานคร เป็นศูนย์รวมแห่งความเจริญอันรุ่งเรือง อันได้แผ่ขยายความสุขสราญออกไปสู่พสกนิกรทั่วราชอาณาจักร ทรงจัดระเบียบการปกครอง ด้วยการชำระพระราชกำหนดกฎหมายให้บริบูรณ์และชอบด้วยยุติธรรม ทรงอาราธนาคณะสงฆ์ร่วมกันสังคายนาพระไตรปิฎกให้บริสุทธิ์ เป็นหลักตราบเท่าปัจจุบันกาล พร้อมกันนั้นก็ทรงฟื้นฟูวัฒนธรรมของชาติทุกสาขา อาทิ วรรณกรรมและงานศิลปหัตถกรรมอันงดงาม เป็นแบบอย่างแก่ช่างรุ่นต่อมา ด้วยเหตุนี้เมื่อนักประวัติศาสตร์ได้ศึกษาถึงพระราชกรณียกิจอันทรงคุณประโยชน์อเนกประการแล้ว จึงได้เผยแพร่ให้แก่ฝ่ายราชการและประชาชน ซึ่งต่างก็ได้เลื่อมใสในพระบรมราชกฤษฎาภินิหารเป็นล้นพ้น จึงพร้อมใจกันมีสมานฉันท์ที่จะถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นเครื่องรำลึกถึงพระเดชพระคุณ และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นข้าขอบขันธสีมาอาณาจักรไทย เพราะเหตุที่ได้บูชาพระมหาบุรุษรัฐผู้ควรบูชาอย่างยิ่งสืบไป เมื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆในรัชกาลของพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ยิ่งตระหนักชัดในดวงใจของพสกนิกรชาวไทย ทุกผู้ทุกนามว่า พระองค์ทรงดำเนินพระราชกรณียกิจครองแผ่นดินด้วยความเป็นธรรม ทรงนำความเรียบร้อยร่มเย็นมาสู่อาณาจักรประชาราษฎร์ได้โดยทั่วถึง ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถและพระบรมราชวงศ์ สู้ทรงลำบากตรากตรำเสด็จเยี่ยมเยียนประชาชน ทั่วทุกถิ่นแม้ในแดนทุรกันดาร เพื่อทรงแนะนำส่งเสริมการประกอบอาชีพของประชาชน ในรูปแบบของโครงการตามพระราชดำริบ้าง ตามพระราชประสงค์บ้าง อันเป็นการให้การศึกษาแก้ความยากจน และป้องกันรักษาโรคภัยไข้เจ็บ พร้อมทั้งพระราชทานพระราชทรัพย์ช่วยเหลือในกิจการต่างๆเป็นอันมาก